อ่าสวัสดีครับ วันนี้เรามาดูกันครับผม บี เอ็ม เอ็กซ์ สาม ลูกค้าแจ้งมารถมีอาการวิ่งส่าย แล้วก็ช่วงล่างมีเสียงดัง ตรวจสอบเบื้องต้นครับผม มีลูกหมาก ลูกหมากปีกนกล่างแตกครับผม เห็นไหมเนาะนี่ครับ ลูกหมากปีกนกล่างแตก แล้วก็บูทอาร์ม แล้วก็เครื่องยนต์ที่มีกลิ่นนะครับ อาการน่าจะยางฝาครอบวาล์วแต่ตอนนี้ยังไม่รื้อเดี๋ยวอีกสักพักจะรื้อยางฝาครอบวาล์วครับผมกำลังครับผมไล่ประกอบอยู่สองวันแล้วครับ หรือวันหนึ่งประกอบวันหนึ่งเร่งให้เต็มที่ครับทุกคันครับผม ช่างเราก็จะอินดี้หน่อยช่วงนี้ <laughs> แม่นว่าสังแซม
ถึงแล้วว่าแม่นด้วย
อะไรก็เอาไปเซเบิร์ดบุญเอาครับผม บี เอ็ม ตอนนี้ได้เริ่มประกอบแล้วครับผมอาการเบื้องต้นตรวจเช็คแล้ว ลูกค้าบอกมีกลิ่นไหม้เข้ามาในรถเอ่อมีอากาศน้ำมันเครื่องไหลลงตรงท่อไอเสียฝั่งนี้ครับ มุมนี้อยู่ข้างล่างเดี๋ยวละนี่ครับคราบน้ำมันเครื่อง ฝาครอบวาล์วมันรั่วครับยางฝาครอบวาล์วรั่วแล้วก็น้ำมันเครื่องไหลลงไปที่ท่อไอเสียทำให้เกิดอาการเหม็นและควันขึ้นเวลาวิ่งน้ำมันเครื่องหยดใส่ท่อไอเสียก็ทำการเปลี่ยนยางฝาครอบวาล์วอะไรมาแล้วเปลี่ยนแล้วประกอบไปแล้วอันนี้กำลังประกอบไล่เก็บรายละเอียดนิดๆหน่อยๆช่วงล่างก็เสร็จไปแล้วครับผมเดี๋ยวโอเคครับผมเสร็จเรียบร้อย บี เอ็ม เอ็กซ์ สาม เก็บอาการน้ำมันเครื่องหยดตอนนี้ทดสอบเครื่องยนต์ปกติครับเติมน้ำแล้วเรียบร้อยไล่ระบบทุกอย่างเสร็จสมบูรณ์เตรียมส่งลูกค้าได้สวยครับบอดี้ เอ็กซ์ สาม เสร็จเรียบร้อยครับ บี เอ็ม เอ็กซ์ สาม เก็บน้ำมันเครื่องรั่วเก็บช่วงล่างใหม่พร้อมกลับบ้านได้แล้วครับห้องเครื่องสะอาดพร้อมล้างให้ครับใสปิ้งครับผมโอเคครับเสร็จเรียบร้อยครับขอบคุณครับ